สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำ ดอกกุหลาบอีกแบบหนึ่งจะเป็นคลิปที่สามนะคะ อุปกรณ์ริบบิ้นสี่เส้น ขนาด สี่สิบ เซนติเมตร อันนี้ใช้แบบกากเพชรเบอร์สอง ตาละคัง นี่นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรธรรมดา กรรไกรซิกแซก แหนบ แล้วก็เหรียญที่เราจะใส่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาตัดปลายแหลม ไว้สอด แนะนำให้เป็นริบบิ้นแข็งๆหน่อย แล้วก็ลื่นๆหน่อย หากเป็นริบบิ้นแบบกากเพชรแบบนี้เวลาสอดใส่มันจะยากนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จับมากะเอาประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็เอามาหักแบบนี้ เส้นแรกตั้งขึ้น เส้นที่สอง ใส่เส้นแรก เส้นที่สามชี้ขึ้นฟ้า เส้นที่สี่ เอาไปใส่ด้านในเส้นแรก แล้วก็ เอาเส้นที่สามมาใส่ด้านในเส้นที่สี่ เปิดให้เป็นรูแบบนี้นะคะ แหวกมันออก แล้วก็เอาเส้นที่สามใส่ อย่างนี้ แล้วก็ทำให้มันแน่นๆตึงๆ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ เอาเหรียญใส่ จะใส่เหรียญห้าก็ได้นะคะ ใส่เส้นแรกปึ๊บ เส้นสอง เส้นสามทักลงมา เส้นที่สี่เราจะสอดใส่นะคะ แล้วก็บีบ บีบตรงนี้ ตรงมุมมันเนี่ยค่ะ บีบให้มันเพื่อมันจะแน่นๆ เหรียญเราจะได้ไม่หลุด แต่เหรียญก็ไม่หลุดอยู่แล้วนะคะ แต่เพื่อความแน่น พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ยังอยู่เส้นสั้นอยู่นะคะ บีบแน่นๆ กลับด้านค่ะ เราจะมาทำมุม จับเส้นแรก สอดใส่รูตรงนี้ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นต่อไป อันนี้จะมีสองเส้นนี่เส้นใหม่ เราจะพลิกมันมาอย่างนี้นะคะ บีบมันไว้ก่อน ไม่ต้องบีบแน่นนะคะ เราก็ได้มุม ดอกไม้สี่มุมแล้ว แบบนี้ เราก็จะมาจับ
เราจะจับเป็นเส้นแรกเรียงไว้ข้างใน เส้นสองทับเส้นสามต่อเส้นสี่คือเส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็มาหมุนแบบนี้เลยค่ะ
เอานิ้วโป้งบีบไว้อย่างนี้ค่ะ จับไว้ก่อน เส้นแรก สอดใส่ตรงนี้ นี่นะคะ ดึง แล้วก็ไล่มาให้มันแน่นๆนะคะ บีบแน่นๆสักหน่อย ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ หงาย หงายเส้นนี้ พลิกมาอย่างนี้ สอดใส่เหมือนเดิมค่ะ ถ้ามันไม่ออกเราก็ต้องใช้แหนบนะคะ
ก็จะได้แบบนี้ ใครจะหยุดแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าแค่นี้ก็สวยแล้ว จะหยุดแค่ตรงนี้ก็ได้ แต่กุหลาบเนาะก็ต้องมีหลายๆกลีบ แล้วก็สอดไปเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อย เราก็จะมาตัดเส้นเล็กก่อนนะคะ ใครจะไม่ให้เหลืออย่างนี้ ถ้าไม่เหลือมันก็จะเป็นรูปนี้ แบบนี้ ก็จะสวยไปอีกแบบ แบบนี้ก็จะสวยอีกแบบ เรียบร้อยค่ะ กุหลาบสีทอง สวยๆเลย
สนใจสั่งทำเหรียญโปรยทานไปที่เพจ Facebook เหรียญโปรยทานสิงห์จินดาหรือแอดไลน์มาตาม LINE ID ตามที่ระบุหน้าวิดีโอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแผ่นไปห่อเองแบบสำเร็จแบบไฟล์ภาพก็มีจำหน่ายค่ะ ที่สำคัญการ์ตูนนาคพระเณรไม่ซ้ำร้านอื่นแน่นอนเพราะทางร้านสร้างขึ้นเองค่ะ